เคเห็นเส้นชัยอยู่ด้านล่างแล้ว เย้ อ่ะ เอา
What?
Forest of Deception Chapter สี่ โอเคค่อยๆไป ได้อ่ะ อ่ะเห็นไหมคือมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แล้วไงก็มาตรงนี้เข้าไปหนึ่งทีเข้าไปหนึ่งที แล้วก็ลงมาตรงนี้เข้าไม่ได้นะแล้วก็ต้องเข้าท่อเห็นกุญแจอยู่ด้านบนแล้วไปเรื่อยๆกระโดดมาตรงนี้เคาะไปตรงนี้หนึ่งที เสร็จแล้วก็ได้กุญแจอันที่สองแล้วก็มาตรงนี้เพื่อที่จะด้านนี้
Oh, man.
โอ้ยใจเอา หมอบเลย อ้าวแล้วยังไงฆ่าแม่งเลย เสร็จแล้วก็กลับอ่าเสร็จแล้วมาตรงนี้ทำลายไม่ได้อ่ะอ๋อด้านนี้มีระเบิดอยู่ ด้านบน โอเคแล้วก็มาตรงนี้เข้าประตูข้างหน้ามีสปริง checkpoint ที่หนึ่ง อ่าแล้วก็มาตรงนี้ ยังเข้าท่อไม่ได้น่าจะไปทางขวามือก่อนกระโดดข้ามไปหนึ่งที P switch มา ไอเราก็นึกว่าจะได้ไปเล่นเกมเหรียญอะไรประมาณนี้ น่าจะมาทางขวามือเสร็จแล้วก็ลงมาตรงนี้ มีกระดองอยู่ค่อยๆไป อ่ะอ๋อ ขึ้นข้างบนหรือเปล่า โอเค ด้านบนมีลิฟต์เข้าไปตรง รอลิฟต์มาประมาณนี้ แล้วก็เข้าท่อขึ้นเถาวัลย์มาได้ มีอัพ เพราะว่าเมื่อกี้ข้างหลังอัพอ่ะจะเป็นเห็ดสีแดง มันเลยทำให้ผมเนี่ยไม่ตายเว้ย เก็บไงล่ะลงได้นะนี่ผมเชื่อใจคนสร้างด่านโคตรๆเลยเนี่ย
Uh-oh. Nice.
เข้าไม่ได้อ่ะ อ๋อสามารถมาตรงนี้ได้แล้วก็เก็บกุญแจ แล้วเข้าประตูอ๋อพอเข้าประตูเสร็จแล้ว เริ่มสับสนในด่านเล็กน้อยมาตรงนี้โดนดักเหรอ เออ ผมไม่ควรกระโดดขึ้นไปด้านบนเว้ย เพราะว่าจะโดนดักได้ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้ เอ้าฮ่า
Oh no!
นึกว่าจะตายแล้วเชียร์ระเบิด อ่าฮะ ได้ checkpoint ละตอนนี้ขาดกุญแจอีก ตอนนี้ขาดกุญแจอีกเพียงแค่สามกุญแจเท่านั้น มาตรงนี้ อ๋อฮะ ปลอดภัยนะ แล้วก็ ค่อยๆไป มีปืนใหญ่ ทำไงอะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ ข้างบนโดนแน่เลย วิ่งผ่านเอ้าไม่ร่วงเหรอวะแล้วก็มาเก็บ กุญแจตรงนี้ขาดอีกเพียงแค่สองอันเท่านั้น อ๋อ มันจะไปทำอะไรวะ ฮะ ให้กระโดดไปล่อตีนมันเนี่ยนะ
Oh no!
เหลือกุญแจอีก หนึ่งอันเท่านั้นซึ่งมันก็คืออันนี้นั่นเอง เสร็จแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ อ่าฮะ เก็บเหรียญ เอ้าแล้วให้ไปไงต่อวะ หรือว่าเข้าตรงนี้ น่าจะเข้าประตูถูกแล้วแต่ว่าตรงเนี้ยน่าจะไปเข้าท่อฟ้าคิดว่างั้นนะแล้วจะทำไงวะพอเคาะเสร็จแม่งก็ล่วง พอล่วงเสร็จแม่งก็กลับมาตรงนี้แล้วแม่งก็เข้าประตูไม่ได้ ขึ้นมาด้านบน ดอกไม้ไฟ เก็บเพื่อ หรือว่าจริงๆแล้วกุญแจไม่สำคัญหรือเปล่า ฮะ นี่กูต้องไปไหนเนี่ย อ๋อ มันกลับมาที่จุดเดิมเว้ย เพื่อมาเคาะอันนี้ เนี่ย แล้วยังไงอะ เคาะตรงนี้ อ้าว ทำไมเส้นชัยมาอยู่ตรงนี้วะ มีปืนใหญ่ด้วย ขึ้นมาด้านบนเก็บเหรียญไม่ได้ โอเค ไปทางไหนอะ เถาวัลย์เหรอ แล้วก็มาตรงนี้ค่อยๆไป ฮะ โอเค นั่งลงตรงนี้แล้วก็พาวโอ๊ยไม่ตายเว้ย เสร็จแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ เคาะตรงนี้ได้เห็ด เชื่อได้จริงเหรอเชื่อแล้วกัน จ้ะเสร็จแล้วก็มาตรงนี้อ๋อเพราะถ้าเกิดว่าเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมมันจะผ่านไม่ได้เว้ย ด้านล่างลงไม่เชื่อมาทางนี้ดีกว่าแล้วก็ โอเคยาฮู
What?
กะจะกระโดดซะหน่อย นี่เขาไม่ยอมให้เรามีความสุขเลยเหรอเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้เคาะไปหนึ่งทีได้อัพนะ เคนี้หลบขึ้นด้านบนและก็โดนดักเรียบร้อย นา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 นี่นานี่นึกว่าจะโดนดักแล้วเชียว
Oh.
โอเคสรุปว่าไม่โดนดักนะ ได้ checkpoint ที่หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาตรงนี้กระโดดมาตรงนี้เก็บเหรียญตรงนี้เก็บเหรียญแล้วก็ตรงนี้เก็บ
Cool.
พระเจ้าแด่
Oh no!
ไม่ให้ก็ไม่บอกไปทางนี้เหรอ อ๋อมีไม้กระดกช่วยอยู่เว้ย ไปเลยตามลูกศรไปเขาช่วยอยู่ แล้วก็มาตรงนี้ขึ้นไป ประมาณนี้แล้วก็ มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอเคสวยได้อยู่ แล้วก็มาตรงนี้ อ่า แล้วก็ซ้ายขวาล่ะ มาได้ด้านเดียวคือด้านขวานะแล้วก็ด้านซ้ายจริงๆก็มาได้เหมือนกัน ระเบิดเข้าเลยอ่าฮะ น่าจะขึ้นด้านบน เอา เอา ลงล่างเหรอ โอเค อะไรมาเนี่ย เอ่อขึ้นบนหรือเปล่า บนขึ้นได้อยู่แต่ว่าลูกศรนะเขาชี้ให้ลงล่างเว้ย แต่ว่าผมไม่เชื่อหรอกนะ เออ อุ้ย โอ้ยโอ้ย โอเคตายไหมเนี่ย ได้อยู่น้ำแข็งน่าจะล่วง
What a fox!
อ๋อไม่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  เอา อ๋อประตูอยู่ตรงนี้ นึกว่าให้เข้าท่อเสร็จแล้วมาตรงไม่ไม่ฉันไม่เชื่อแกหรอก ถ้าเชื่อคนสร้างด่านก็จบไปนานแล้วเนี่ยโอเค ล่วงไป ไปทางไหนอะ ค่อยๆกระดึบไปเหรอ โอเคแล้วก็ขึ้นอันนี้ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย
Uh-oh.
ผมก็นึกว่าแม่งมันจะไหลตามเชือก ไม่ไหลตามเชือกซะงั้นเสร็จแล้วก็มาที่ checkpoint น่าจะใกล้จบหรือเปล่า คนสร้างด่านเออ คนสร้างด่านนี้แม่งชอบเกรียน มันชอบเอาเส้นชัยมาอยู่ใกล้ๆในจังหวะที่แบบเราเผลอๆอ่ะ เอ่อเคาะตรงนี้ แล้วก็อะไรอ่ะ ให้เคาะเหรอ เคาะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลยแต่คิดว่าไม่ตาย
Oh, man.
อันที่สามไม่หรือว่าจับ โอ้ยเฮ้ยผมเลือกถูกด้วยเหรอวะเนี่ย สวย โอเคแล้วก็ สวยอยู่ ขึ้นไปโผล่ตรงก้อนเมฆ น่าจะเป็นอันนี้อ๊อฟ ใช่อยู่ข้างหน้า จะชนะเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ค่อยๆไป ปั๊บมีท่อซ่อนอยู่หลังก้อนเมฆยังไม่ชนะกะแล้วเชียว ว่ามันไม่ยอมให้ชนะง่ายๆหรอก เคาะไปเลยเสร็จแล้วกลับมาตรงนี้ฮัลโหล เอ้า ไม่ตายไงก็ไม่ตาย
Oh yeah, Mario time!
มาริโอตันมาลองเล่นเกมกันดูซิว่ามันจะเป็นเกมอะไรให้เล่น อะปั๊มเหรอ ปั๊มเพื่อ ยังไงอะ แค่เนี้ยนะ โอเคทุกคนมาลุยกันต่อเลยก็เหลืออีกเพียงแค่สองด่านเท่านั้นนะก็จะจบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา P switch ก่อนเลย เพื่ออะไรวะเนี่ย
Oh no!
แสดงว่ามันก็เหลืออีกทางหนึ่งก็คือขึ้นด้านบนคือตรงนี้ไง อ่ะเสร็จแล้วก็เคาะตรงนี้ไปหนึ่งที เสร็จแล้วมาโผล่ที่ท่อแล้วก็เก็บดาว เคาะตรงนี้ เก็บแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง everything จริงกับเบลกูเอาหมดเฮ้ยเมื่อกี้เหยียบเต่าไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่ามีดาวอยู่ไง ตรงนี้ขึ้นได้ดิไปขึ้นมาขึ้นมาตรงนี้ขึ้นไม่ได้โอเคจบงั้นลงมาตรงนี้พอลงมาเสร็จแล้วซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายก่อนละกันซ้ายไม่มีอะไรนะแสดงว่ามาทางขวาจะโชว์ช่ำเหมือนเล่นเร็ว <laughs> เรียบร้อยพอขึ้นมาแล้วก็แค่มาลงตรงนี้อ่ะฮะเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ที่เก่าเวลาเดิม โอเคมาตรงนี้เลย แล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ลงมาตรงนี้อ่ะได้อยู่ อะไรอ่ะจะมีอะไรซ่อนไหม จะตายจริงเหรอ ว่าแล้วว่ามันต้องไม่ตาย นั่นไงเข้าท่อได้ไหมเข้าท่อไม่ได้โอเค แล้วขึ้นเถาวัลย์มาแล้วก็ พาว แสดงว่ามาตรงนี้แหละ ไอ้ตรงนี้เข้าท่อได้อยู่พอตรงนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขึ้นมาบนนี้ได้อยู่ แล้วก็มาตรงนี้ค่อยๆไปไปเรื่อยๆ โอเค แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ ดอกไม้ไฟ ฮัลโหล ฮัลโหลตายตายอุ้ย เกือบตายแล้วเชียว อ๋อฮะโดนดอกไม้ดักแล้วก็กลับมาที่จุดเดิม สปริง มาตรงนี้ค่อยๆไป นี่ไงประตู แล้วก็ อ๋อลงมาตรงนี้เหรอ ไปทางไหนอะ ซ้ายขวาลงนี่นะ แล้วก็ได้ checkpoint เข้าท่อพอเข้าท่อเสร็จแล้วก็ เก็บอันนี้ หลบ ไม่โดนเว้ยเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ เคาะไปหนึ่งทีช่างแม่งมัน แล้วก็มาตรงนี้ มาตรงนี้ขึ้นด้านบนไม่น่าขึ้นไปต่อได้แล้ว แล้วก็ซ้ายขวา แล้วก็ลงมา โดนดักเหรอ ไม่หรอก มันไม่ดักผมหรอก ใช่ คนสร้างด่านเขาไม่ใจร้ายขนาด เออคนสร้างด่านเนี่ยเขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก
Oh no!
อะโหล เกือบตายแล้วไม่ละกูเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ตัวพีปั้งแน่มึงไม่ปั้งเหรอ อ๋อ อืม ลงไปไม่ได้เว้ยเดี๋ยวโดนลาวาตายไม่น่าจะมีอะไรซ่อนมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงตรงนี้โดนไหมอันนี้โดนแน่เลย ก็โดนแน่เลยวะ น่ะ ฮะ ได้ไงอ่ะ เฮ้ยได้ไงวะ อ้าว อะไรของชีวิตเคเห็นเส้นชัยอยู่ด้านล่างแล้ว เย้ อะ เอา
What?
เส้นชัยหายไปต่อหน้าต่อตาอย่างนี้เลยเหรอแล้วก็ได้ checkpoint มาตรงนี้ เคาะตรงนี้เคาะตรงนี้เคาะตรงนี้มีตัวด้านหลังตามมา เร็ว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 ประมาณนี้ สวย เพราะว่าเมื่อกี้มีตัวพาวซ่อนอยู่เว้ย แล้วก็ขึ้นด้านบนขึ้นมาได้อยู่ มาตรงนี้ล่วงไหมล่วงอยู่ โอ้ยกระดองเป๊ะแต่แล้วก็ ขึ้นมาด้านบน แล้วก็ ระเบิดเหรอ โดนแน่เลย ไอ้เร็ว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 โอ้ นึกว่าจะตายหลายรอบแล้วนะ ทางไหนล่ะซ้ายขวา ตรงนู้นโดนสปริงดัก อ่าเรียบร้อยไม่ใช่อันนี้มัน checkpoint เอา checkpoint ก่อนแล้วก็นี่กูพลาดใช่ไหม เอา ขึ้นตรงนี้ อ้าว ฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย อ๋อแล้วไม่ก็กลับมาตรงนี้อ้าวไม่กลับอ่ะ อ้าว ท่อหลอกใช่ไหมเนี่ยโอ้เส้นชัยเลยโอเค thank you อ้าว เล่นเกมกันดู มาดูซิว่าจะเป็นเกมอะไรอ๋อมา รอบนี้แหละมันต้องฟังเสียง เอ้า อ่ะ ไอ้นี่เออทำมันเสียงไม่อยู่คือมันจะล่วง เออโอ้ เอ้ยโดดทำไมวะ ไอ้ เฮ้ย โอ้โห ผมขอโทษครับคุณลุงมาริโอไม่ชนะสักทีโคตรเศร้าเลยปะลุยด่านสุดท้ายกัน และนี่คือด่านสุดท้าย น่าจะไปได้เลยอ่ะโอเคแกก็แค่หลอกให้ฉันตกใจไปเท่านั้นแหละฉันไม่ฉันไม่หลงกลแกหรอกนะคือ ฉันไม่หลงกลแกหรอกนะ โอเค เอา เอาเอาไปทางไหนเนี่ย โอเคลงก็ลง เสร็จแล้วก็เคาะเคาะตรงนี้แล้วก็ ลงตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็เหยียบสปริงเอา เออ
Oh no!
เสร็จแล้วก็โอ้ โอ้ยเกือบตาย โอ้ยทำเป็นเล่นเยอะจัดไงโอเค เอ๊ะ ตอนนี้ผมมีอยู่สามสิบสี่ตัวผมจะไม่ตายเลย ไปทุกคนเสร็จแล้วก็เข้าท่อเสร็จแล้ว checkpoint จะได้เลยหรือเปล่าอ่าได้เลยเว้ย ไปทางซ้ายน่าจะมาทางซ้ายได้นะ น่าจะไปได้ในสักวันหนึ่ง เข้าไปหนึ่งทีเข้าไปหนึ่งทีได้อัพเอาก็ได้สามสิบห้าตัว เสร็จแล้วเข้าประตูพอเข้าประตูเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ลาวา ลาวามาไล่ขึ้นมาเหรอ จัดมาเลย ไม่มีทางตามข้าทันหรอก ข้าเนี่ยได้ชื่อว่าซิงสปีด แล้วก็ กระโดดมาตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนให้เล่นหรือเปล่า จากแดงก็จะเป็นน้ำเงิน น่าจะแน่นอนอยู่แล้ว ใช่ แล้วก็ โอเคตอนนี้เป็นสีน้ำเงินแล้ว อ่ะ ไปทางไหนล่ะเสร็จแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ขึ้นด้านบน ขึ้นด้านบนไม่ได้ โอเคตรงนี้ลงล่างแล้วก็มาตรงนี้อ๋อ แล้วก็มาตรงนี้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 แล้วก็ได้เหรียญแล้วก็ เอา เอา อ๋อ ต้ม เสร็จแล้วก็ มาตรงนี้แล้วก็เข้าท่อไปเลยเรือใหญ่ อ่าไม่ตายเว้ยไปทางนี้เหรอไม่ต้องขึ้นเรือเหรอ เอ้า โอ้เสร็จแล้วก็มาออกที่ตรงนี้ลาวากำลังจะไหลขึ้นมานะมันต้องโชว์ท่ายากดีไหมเนี่ย อือกะว่าจะไม่ตายแล้วเชียวนะ แล้วแม่งต้องเริ่มใหม่ ฮัชโชเดะ ฮัชโชเดะ มาท่ายากเหล่านี้ไม่ธรรมดาเลย ถ้าผมไม่มีกระดองเต่าก็ตายอยู่ดีเคพอออกท่อมาแล้วก็ได้อัพเพิ่มอีกหนึ่งตัวเมื่อกี้อัพอยู่ด้านบนช่างแม่งมันไปเลยทุกคน ด้านบนเหมือนว่าจะมีโดน stun โดน stun จนก็เอาเอา โดน stun จนกระโดดไม่ได้ โอเคไม่ใช่กระโดดไปข้างหน้าเว้ยเพราะว่าถ้าเกิดว่ากระโดดมาข้างหน้าเนี่ยจะโดนลาวามันจะต้องกระโดดจับเถาวัลย์ checkpoint ที่สอง กุญแจอยู่ด้านล่าง ซ้ายขวาเชื่อคนสร้างด่านโอเค เชื่อคนสร้างด่านดีที่สุดแล้วก็มาตรง ไม่ตายเว้ย ให้อยู่ตรงนี้เหรอ ดาว โอเคแล้วก็ เก็บเม่นตรงนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นมา โดนไหมโดนแน่เลย ไม่โดนเหรอ โอเคแล้วก็ไปต่อ อ่าฮะกุญแจอยู่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ประตูประตูอยู่ตรงเมื่อกี้แล้วก็กุญแจอยู่ตรงนี้แต่ว่าน่าจะลงทางนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ตายไม่ตายเว้ย สวย ให้อะไรให้อัพ คนสร้างด่านนี้แม่งโคตรใจดีเลยให้อัพอย่างเยอะ อ่าฮะ เสร็จแล้วก็ลุยกันต่อเลยแล้วก็ขึ้นไปบนนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้อยู่ เอ้ยหรือว่าขึ้นได้วะ มาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ สปริง ฮัลโหล เออ โอ้ no จะวิ่งไปหาที่ตายทำไมวะเมื่อกี้เกือบตายแล้วเชีย ตายต้นถั่วลงไม่ได้นะ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ ไปตรงไหนเนี่ย เอ้า สับสนไปหมดแล้ว อ๋อ ได้ยาน เอ่อ ลงไม่ได้อะ เอ้ามีไฟด้วย โอ้ เอ๊ะหรือว่าขึ้นบน ไม่แน่นะ นี่ไงมีต้นถั่ว แล้วก็ เอ้ย นี่ไง มันก็จะมาอีกทางโอ้โหมันเกือบจะไปอีกทางหนึ่งได้แล้วเชียร์ อ๋อ ถึงมาอีกทางหนึ่งก็คือมันก็ มาสู่จุดนี้อยู่ดี เคขึ้นมาเลย ไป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  ขึ้นโอเค อ๋อ เอาเอา เอา เอามาอยู่บนเฉยมาอยู่บนแบบงงๆโอเค อ๋อฮะเสร็จแล้วไปทางซ้ายมือ แล้วก็ เข้าตรงนี้ ว่าแล้วเชียร์ล่วง ปะ ได้ดูด่านทั้งหมดที่เขาสร้างเลยเหรอเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ กุญแจแล้วก็เอาเอา ไม่ตายแกคิดว่าระเบิดแค่นี้จะทำให้ฉันกลัวเอานี่ไงเส้นชัย อ่าฮะ เราจะไปไง ประตูไม่น่าใช่คำตอบ อ๋อฮะ auto level จัดไปไหนอะใส่หมวก แล้วก็ ลุยเลย ยะ ว้าว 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 วู้ วู้ ยาฮู แม่งเอ้ยสุดยอดไปเลย คนสร้างด่านค่อนข้างฉลาดเลยนะเนี่ย คือเขากะไว้แล้วอะ ตอนจบแม่งก็ยังเป็น auto level ได้อะ ไปเจ้าหญิงกลับบ้านเถอะ เรเคีย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าหวัสดีครับผม